เอาสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ สำบายดีสุผู้สุคน เอฟ ซี อันน้อยนิดที่เคารพรักเป็นอย่างสูงยิ่งเคารพ เมื่อนี้อยู่กับ เอส เอ็ม ครับ เอส เอ็ม Mark สิบ เอส เอ็ม โกเบโกครับ รถใหม่ของทีมงานโศกเสียก่อนเฮา เอา เมื่อนี้ครับได้รับ เกียรติเป็นอย่างสูงยิ่ง <laughs> ขุดสาวงกลมว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งโค้งมันงามบ่ โค้งทางนี้ก็ได้เอา กำลังเริ่มต้นครับ กับสิบล้อคันเก่าคันแรงครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดครับธรรมดาไม่เทอร์โบ เจ้าคุณปูคือเก่าครับ แมคโครเฮากะ ผ่านมาเดือนหนึ่งครับรอดลมรอดตายไป กำลังใส่งวดไปเดือนแรกครับ ผลคิงลูกยามยาบ เอายังอีกสี่สิบเจ็ดเดือนบาทนี้ผ่านไป ดูกันยาวๆครับ เห็ดโคกหนองนาโมเดลครับ ขุดสาวงกลมครับเส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบเมตรครับ มันสิเป็นจังไงสามสั้นครับสามสั้น สั้นแรกขูดลงไปขูดรอบนอกก่อนเป็นแบบให้เพิ่นเบิ่งก่อนครับนี่ ต่อไปเฮาก็สิลงขุดสั้นที่สอง สั้นที่สองก็ลงอีกเม็ดหนึ่งครับ สั้นที่สองสั้นที่สามไป สาเพิ่นอยากได้ประมาณห้าเมตรครับ เพิ่นได้เอา ไปถมที่ครับ เนื้อที่ดินเพิ่นประมาณยี่สิบกว่าไร่ครับ เพิ่นจะสุอ่าถมที่สร้าง ปลูก เรือนปลูก บ้านประมาณสี่ไร่ครับ เพิ่นสิเอาดินออกจาก นี่ครับ แบบโคกหนองนาเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นสิเอาดินออกไปเบิดบ่ให้มีครับบ่ให้มีคูมีหยังแต่ได้ อยู่นี่สงสัยสิได้มาแต่งใหม่ครับโซเฟอร์เอาคูขึ้นหน่อยโพด <laughs> คุยกันจั่งใดล่ะครับเจ้าของที่เพิ่นบ่รู้จักครับ แต่ว่าเบื้องต้นเราก็ขุดไปซะก่อนเพิ่นตีจั่งใดก็ยังคุยกันใหม่ เบิ่งเอาครับความเร็วความแรงครับเร็วแรงทะลุนรกครับ ว าย เอ็น สิบเอ็ด เฮากะงานบ่หลายครับจอดไว้ทุกวัน เฮาก็เอารถใหม่ครับ เอารถใหม่ เพื่อประหยัด ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างว่าซั่นเพิ่นว่า หนึ่ง ก็เริ่มต้นแล้วครับ จากน้ำมันไฮดรอลิกครับ คันรถเก่าก็สิมีการเพิ่มเติมคือน้ำมันไฮดรอลิก อ่าสายแตกครับ ก็เฮาก็ลดต้นทุนไปซะก่อน เอารถใหม่ออกเฮ็ดงานครับ รถใหม่เพิ่นก็ว่า สี่ปีครับ การซ่อมบำรุง เจ็ดพันชั่วโมงนี่ ยังเป็นการ เปลี่ยนถ่ายของเหลวหยังทุกสิ่งทุกอย่างครับฟรีตลอดการใช้งานครับ เจ็ดพันชั่วโมง ทางบริษัทเพิ่น สิมาเปลี่ยนให้ครับ รอบแรกเพิ่นเปลี่ยนไปแล้วครับห้า ห้าสิบชั่วโมง ต่อไปห้าร้อยชั่วโมงครับ อ่าทีมงานโซเชียลก่อนเฮากันละเดี๋ยวนี้ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงครับ ไม่บ่ครับรถหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงคิดเบิ่งเอาครับมื้อละแปดชั่วโมง ทำงานกันไปอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ละชั่วโมงมีค่ามีคุณเบิดครับ หายใจออกหายใจเข้าครับ บ่แม่นพุทโธพุทโธหายใจออกหายใจเข้าโทนะครับ <laughs> หายใจออกหายใจเข้า เพื่อกดดันเจ้าของครับ <laughs> สาหน่วยแรกครับในชีวิตของคนขับพร้อมในชีวิตของเฒ่าแก่พร้อมและใน ทีมงานครับสาวงกลมครับหน่วยแรก บ่เคยขุดจากเทียครับ ได้ยินข่าวแต่ว่าเพิ่นขุดโคกหนองนาโคกหนองนาครับกับงาน อ่าหลวงครับอันนี้งานไทบ้านครับ ลงทุนสร้างโดยเงินเจ้าของเองครับ ถ้าเงินหลวงกะโอ้ยเฮ็ดให้ว่าแม่นเอาตีนเฮ็ดครับว่ากันไป <laughs> เพิ่นก็เลย เอา แป๊บเดียวครับเต็มโอ้ยสบายเดี๋ยวแห้งทะลุนรกคือเก่า เอาลมแล้วก็มีบาดนี้ โอ้ย ฝนลมอยู่ไกลฝนพี่น้องเอาบ่เห็นดอก กล้องบ่ดี เอา อยู่กับทีมงาน ส่งเชือกก่อนนี่เบิ่งไปเรื่อยๆครับยาวๆยาวๆ โซเฟอร์เฮาคือเก่าครับ ปีนี้ก็ใช้วินัยไก่บุตรคือเก่าครับ รับทำหน้าที่โซเฟอร์คนละครับ เบิ่งเอาครับเสียงรถใหม่โอ้ยอ่อนซ้อน เออโป๊ะไม่หักนะครับโอ้เหนียวแท้ เอาเบิ่งไม้บาดนี้ โอ้ขุดเว้ย <laughs> เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งบาดนี้ เอส เอ็ม ใหม่ๆเอา ยังไม่บ่ไม่ครับร้อยประมาณร้อยแปดสิบชั่วโมงครับมื้อเช้านี่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบสี่ชั่วโมงครับมื้อเช้านี่ ติดตามอย่างกระชั้นชิดอย่างใกล้ชิด เพื่อบ่ให้ขาด ขุดสาโค้งสาวงกลมครับเอาเบิ่งเอา แปลกประหลาด โซเฟอร์ค่อยขุดแต่สาเหลี่ยม <laughs> โอ้ยมันลำบากครับลำบากลำบาก สิ้นเดือนวุบวัมวุบวัมแป๊บเดียว ได้ยินแต่เพิ่นว่ามีแต่สิบ่เพอย่างเดียว จักสิเป็นจั่งใดครับมาเบิ่งไปยาวๆครับ เบิ่งกันสั้นๆบ่เห็นครับครับ มันเป็นจั่งใดก็ได้ โอ้ สิบล้อเราก็ติดครับ ติดรถ <laughs> รถขนฟอนเข้าครับ <laughs> เอาพู้นน่ะ มาบ่ได้ครับพู้น รถปิกอัพขนฟอนเข้าเพิ่นก็สุดยอดนะครับ ก็ว่าเป็นไฮลักซ์ฮีโร่ครับทั้งหน้าเป็น ไมตี้ครับ สองบวกหนึ่ง ทูอินวันบ่คือว่าจั่งใดบ่เข้าใจคือกันครับ เอา อ้าวรถพอเลียมาบัดนี้ เร็วแรงทะลุนรกครับบาดนี้ เอา มาเบิ่งกันครับบาดนี้ เอฟ ซี เด้อบัดไผอยากได้ก็หาเอารถงามๆเด้ออย่าไปหาเอารถขี้ไล่ ซื้อมาให้คนมักนำเด้อ โชคชยากร ทุนทรัพย์เบิดแล้วบาดนี้มีแต่สิเฮ็ดสีเอาครับบาดนี้ <laughs> เอา หนึ่งพุ่งกี้ครับ เอาผ่านไปครับ มาขันมากับมาติดๆครับ เบิ่ง ความโค้งครับของเหลี่ยมสาครับ เห็นบ่น้อ เอฟ ซี เนาะ เห็นบ่ครับ เอา โค้งงามบ่เออมุมนี้ไว้ครับ ให้แน่อยู่นี่ เส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบเมตรครับ ปกติก็สิเป็นไร่หนึ่งครับคันเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสครับ แต่ว่าอันนี้เป็นวงกลม จักสิเอิ้นว่าไร่คือบ่เอิ้นครับจักเป็นจั่งใด <laughs> เออ แต่เจ้าของผู้เฮ็ดก็คำนวณบ่เป็นครับวัดวงกลมกับวัด กับวัดสี่เหลี่ยมครับเพิ่นคำนวณออกจากไสผมก็ เคยเรียนมาอยู่ครับจำบ่ได้ครับ จักเพิ่นวัดออกมาจากไสเอาก็เส้นผ่าศูนย์กลาง เขาอาจสิบ่ว่าเป็นไร่เป็นหยังครับเส้นผ่าศูนย์กลางไปครับคือยังเพิ่นวัดต้นไม้นี่ล่ะติ ต้นไม้ล้มลงเพิ่นก็ว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปอันนี้ก็คือกันครับนี่ เลิกห้าเมตรครับ เอา เบิ่งเอาพี่น้อง จากกันไปก็พอเหลียนี่ละเอา หาสองเกตครับสี่เหลี่ยมสูงครับ ตาเหลี่ยมครับตาเหลี่ยมซุ้มหนึ่งสิเป็นสี่เหลี่ยมต่ำครับ เตือนตากลมทั้งลมใหญ่ครับที่ดีครับ สี่เหลี่ยมสี่พันห้าพันขึ้นครับ อยู่ในเกณฑ์ตาเหลี่ยมครับ แท้ เอา เดี๋ยวสิมาเฮ็ด ถ่ายรูปถ่ายอ่าอัดวิดีโอให้เบิ่งใหม่ คลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮง อย่าเก็บอย่าไข้ครับ แข็งแรงสุขุสุขคน ให้เจริญรุ่งเรืองครับ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นตามความมุ่งมั่นปรารถนาครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับ สำบายดีครับ